มีสเก็ตบอร์ดดีๆให้ขี่ไม่ขี่ข้างหลังไม่ขี่มันเดินเล่นอะไรวะ ตัวอะไรครับนี่มันคืออะไรมีปืน มีตัวอะไร มีไอโอ้โหน่ากลัวมีไอ้นี่วัว โอ้มันรวมสัตว์รวมอย่างนี้ขอตั้งชื่อว่าแก๊งลูกหมู ลงไปอีกแล้วเจอกับ อะไรเนี่ยที่ฟาร์มอ๋อตัดไว้ก่อนนี่ไง อ่ะปึ๊บเลเซอร์น่ากลัวจังเลยเปิดโอเคเลเซอร์กดสวิตช์ให้ปิด ปึ๊บเดินลงมา ตรงนี้ต้องมีรหัสแน่ๆตัวแรกนี่ไงจะกลายเป็นนักสืบยอดคนนั้น ลองเข้าดูมีอันนี้ปึ๊บ ใช้วิชาปากกวนทั้งหมดได้มีนะ เราขึ้นมา วันนี้อึ๊บอึ๊บ โดดปุ๊บ ปุ๊บ เก่งโอ้ยล่วงโอ้โหแกชมว่าเก่งอยู่แล้วเมื่อกี้ล่วงได้ยังไงเนี่ย โอ้คนบ้าอุตส่าห์พาคดีไอ้คนกระโดดนี่งงกากจริงๆเอาไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ปึ๊บโอ้ยล่วงอีกแล้วโหกระโดดกากจริงๆ ไปแล้วลองมองออกมาแล้ว กระโดดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บประมาณนี้ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนิดเดียว ทำได้อันนี้เป็นรหัสตัวที่สองนะโอ้โหรหัสตัวที่สองมีตัวที่สองเลย ในรูปภาพนี้แปลกๆต้องมีรหัสแน่ๆมีเลข7นะ มาแล้วใน ปุ๊บ ห้องบอลไม่ได้ใส่รหัสไม่เปิดประตูนะ โอ้ใส่รหัสก่อน เปิดประตูก็ด้วยนะเปิดประตูไม่เปิดเปิดประตูไม่เปิดใจผิดอะไรเงี้ย ตามนั้นเลยนะที่แต่ละที่ตามโอ้ยประตูเปิดแล้วตอนนี้เข้าไป แม่จะปิด ตอนนี้เข้าไปประตูเปิดแล้วเอามันไม่เข้าอ่ะ เอ้ยคนเดินเดินนี่ไม่เข้าอ่ะ โอ้ประตูปิดแล้วใส่รหัสใหม่เลยโอ้ โอ้เขาไม่เข้าไปคนเดินไม่เข้า ต้องรีบเข้านะครับ งั้นประตูจะปิดนะต้องรีบเข้านะ รหัสใหม่ปุ๊บ แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปเลยวิ่งจุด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 ไปเลย มาก็วิ่งมาวิ่งมาตุ๊ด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  วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปประตูโอ้โหสเก็ตบอร์ดก็มีแต่ไม่ขี่อ่ะ วิ่งตุ๊ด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 ทางในนี้ต้องมีคุณร้อยแน่คุณร้อยต้องมี คุณร้อยคุณร้อย ไม่อะไรไม่อ่านไม่ออกว่ะตกกันนี่ตกอังกฤษหยอกหยอกหยอก